แล้วเป็นน้ำตาลโตนดแท้จริงๆ
ของดีจากอยุธยามาแล้วมาเสิร์ฟความอร่อยให้ชาวเพชรบูรณ์ถึงท
อี่ร่อยมาก เขาทำสดด้วยนะหรือทำอยู่
แป้งเขาทำสดใหม่ทุกวัน ตัวแป้งนุ่มมาก มีกลิ่นหอมของใบเตยขายอยู่ที่งานอุ้มพระดำน้ำวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหกนี้
แป้งอร่อยมาก แป้งเขาอร่อยมากแล้วอันนี้ก็อร่อย
ร้านโรตีสายไหมฟาริดาแบมมีสายไหมให้เลือกถึงสามรสชาติ
นี่ original ใบเตยสตรอเบอรี่
รสชาติของโรตีสายไหมน้ำตาลโตนดจะหวานหอมเป็นเอกลักษณ์เพราะใช้น้ำตาลโตนดที่มีความหวานละมุนและกลิ่นหอมเฉพาะตัว ต่างจากความหวานแหลมของน้ำตาลทั่วไปทำให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมไม่เลี่ยนจนเกินไป ผสมผสานกับความกรอบและนุ่มของแป้งโรตีทำให้ได้รสชาติสัมผัสที่อร่อยลงตัวสุดๆ คือมันเลิศสแมนแตนแท้เฮ้ยที่ร้านเขามีโปรโมชั่นใครที่มาจากช่องนุ๊กรีวิวจากปกติหนึ่งชุดเขาแถมแป้งให้อยู่แล้วใช่ปะแต่ถ้ามาจากช่องนุ๊กรีวิวเอาไปเลยสองถุงโคตรเจ๋งแบบนี้ต้องจัดแล้วเปล่าลูกพี่ แจกให้ฟรีทุกคนเด้อรีบแชร์บอกเพื่อนด่วนๆแล้วเจอกันที่งานอุ้มพระดำน้ำวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก นี้กัดร้านฝั่งทางเข้าสี่แยกไฟแดงเกาะเพชรคนเพชรบูรณ์รู้ดีว่าร้านเนี้ยการันตีความอร่อยแล้วเขามาขายทุกปีถุงละ สี่สิบบาท สามถุงร้อยลูกพี่คนไหนไม่เคยกินเนี่ยเปิดใจลองสักนิดบอกเลยติดใจทุกคน